สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มาพบกับผักเหลียงที่เชียงดาวนะครับ ที่อีสาน มาดูกันว่า ผักเหลียงสามารถทำเป็นเงินแสนได้ไหมนะครับ หัวข้อแรกเลยนะครับก็คือว่าปลูกผักเหลียงอย่างไรไม่ให้ตายนะครับ ที่ภาคอีสานนะครับ ผักเหลียงเป็นพืช ที่ไม่สู้แดดนะครับ ชอบอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้อื่น เพราะฉะนั้นเราก็ปลูก ในที่ร่มนะครับ ที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่นะครับ ใต้ร่มนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนยางสวนปาล์มสวนป่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ขอให้เป็นในร่มนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำนะครับ ต้องมีระบบน้ำให้มันนะครับ ในช่วงฤดูฝนไม่เป็นไรนะครับ แต่พอฝนหมดแล้วว่าเข้าช่วงฤดูหนาวนะครับ ประมาณช่วงเดือน ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ต้องเริ่มลงมือให้น้ำแล้วนะครับ ส่วนการขยายพันธุ์นะครับ อันนี้ของผมนะครับ ผมปลูกไว้3ต้นปลูกไว้กินนะครับ เหลือก็จะไว้ขายทีนี้มาคิดโครงการได้นะครับ ผมกะว่าจะลงสัก2ไร่นะครับ โดยการแยกหน่อนะครับ เพราะว่า พอต้นมันโตนะครับ ต้นแม่มันโตมันก็จะออกหน่อมานะครับ เราก็ขุดหน่อนะครับ ขุดหน่อแล้วสามารถนำไปปลูกได้เลยนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ อ้าวอายุไหนพาท่านผู้ชมไปดูแปลงปลูกของเราหน่อย เร็ว ตามมาเลยครับ ตามอายุไปเลย ไปดูกันนะครับ ที่ผมปลูกเอาไว้นะครับเพิ่งเริ่มโครงการนะครับ นี่นะครับ ผมปลูกไว้7วันแล้วนะครับ แต่ยังปลูกไม่เสร็จหรอกครับ นะครับ ปลูกไว้7วันก็ไม่เหี่ยวนะครับ แยกหน่อมาแล้วก็ตัดยอดตัดอะไรออกนะครับ ให้เหมาะสมนะครับ เพราะรากมันยังน้อยมันเลี้ยงตัวยังไม่พอนะครับ ถ้าเราตัดออกนั้นเพื่อช่วยมันนะครับ การขยายพันธุ์ก็มี3วิธีนะครับ แยกหน่อ แล้วก็เพาะเมล็ด แล้วก็ตอนกิ่งตอนนะครับ ถ้าเราตอนกิ่งมานะครับ กิ่งตอนจะช้ามาก เราต้องชำถุงก่อนนะครับ ชำถุงแล้วค่อยมาปลูกนะครับ การปลูกเราก็จะขุดหลุมนะครับ ไม่ลึกมากนะครับ แต่ไม่ตื้นนะครับ ทีนี้เราต้องทำถ้วยไว้ให้มันนะครับ เพื่อให้น้ำไปขังอยู่บริเวณนั้นนะครับ การให้ปุ๋ยก็ทางอีสานไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะมันมีวัตถุ ที่เป็นปุ๋ยพร้อมอยู่แล้วนะครับ วัตถุดิบที่ว่านั่นก็คือขี้วัวนะครับ เพราะว่า ขี้วัวสำหรับพืชกินใบนะครับ อันนี้เหมาะมากนะครับ อันนี้นะครับเนี่ยต้นแม่มันนะครับ แล้วก็มันจะมีหน่อออกมานะครับ พอไปช่วงหน้าแล้งมันก็จะมีเมล็ดออกมาออกดอกออกผลนะครับ สำหรับการขยายพันธุ์นะครับ ทีนี้มาว่าเรื่องการตลาดนะครับ การตลาดของผักเหลียงนะครับ ผมอยู่ที่อีสานผมอยู่ที่อุดรนะครับ การหาซื้อลำบากมาก เพราะจะส่งมาจากทางใต้นะครับ ผักเหลียงเป็นพืชทางใต้กว่าจะส่งมาถึงก็เหี่ยวหมดแล้วนะครับ ต้องเข้าไปในตัวเมืองอุดรนะครับ ถึงจะได้นะครับกำละ 25 บาทนะครับ ถ้าคิดคำนวณต่อไร่นะครับ ไร่หนึ่งมี 1,600 ตารางเมตรนะครับ เราปลูกยางไปประมาณ300 ตารางเมตร เหลืออยู่ 1,300 1,400 คิดว่าเอาเหลือสัก 1,400 แล้วกัน 1,400 นะครับ ต้นหนึ่งก็เก็บได้ประมาณ 1 กรัมนะครับ ต่อเดือนเอาง่ายๆก่อนนะครับ 1 กรัมต่อเดือนกรัมละ 25 บาท 25 คูณ 1,400 ก็เท่ากับ 35,000 บาทนะครับ ต่อ 1 ไร่นะครับ ผมกะว่าจะลงสัก 2 ไร่นะครับ 2 ไร่อย่างน้อยๆก็ 70,000 นะครับ แต่ว่าเดือนหนึ่งน่าจะเก็บได้ 2 ครั้งนะครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ที่ว่ามาทั้งหมดถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ใดข้องใจหรือสงสัยนะครับ อยากรู้อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้นะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ วันนี้นะสอคนเคยหล่อขอลาไปก่อน สวัสดีครับ